สวัสดีครับ อาจารย์เอากะเพราไก่อีกแล้ว
เอาไก่อีกแล้ว
เหมือนเดิมไม่น้ำตาล ไม่น้ำตาลไม่ต้องสับนะเอาเป็นไก่ชิ้น กะเพราไก่ เผ็ดไม่ต้องมาก
ไม่ชอบลูกมาถึง
เอาเผ็ดน้อยแล้วกันพรุ่งนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วคงไม่ได้กินวันนี้ สวัสดีครับทุกคน ของผมเอากะเพราไก่เหมือนกันแต่ว่าใส่น้ำตาลได้ เผ็ดพอกันเลยไม่ต้องเผ็ดมากครับ มาที่เรากันอยู่ที่ละ
ของพี่หมีสับได้
ของผมไม่ต้องสับหรอกเหมือนอาจารย์นั่นแหละครับ มาอีกแล้วเจอกันร้านเดิมอาจารย์กิน กะเพราไก่4 วันติดเลย เดี๋ยวไปเดินดูอย่างอื่นก่อน ครับผม สวัสดีจ้า เอาข้าวเหนียวถั่วดำถุงหนึ่งครับ
อย่างเดียวนะคะมีหลายอย่าง
อย่างเดียว ข้าวเหนียวถั่วดำจ้ะอย่างเดียวจ้ะเดี๋ยวมาเอานะจ๊ะ เดินหาของกินให้อาจารย์ก่อน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะครับทุกคนนะ ตอนนี้อยู่กับ หมีพาเพลินเดินไปทั่วนะจ๊ะหมีพาเพลินเดินไปทั่ว โอ้ เอาข้าวเหนียวดำหนึ่งห่อ
จ้า
เอาเปียกปูนก็ได้
จ้า
เท่าไหร่จ๊ะเดี๋ยวมาเอา
40ค่ะ
ฮะ
40
40นะเดี๋ยวมาเอาจ้ะสวัสดีจ้ะทุกคน อาจารย์ท่าน เอาใส่ไส้หน่อยครับเดี๋ยวมาเอา อันเดียวครับอันเดียว สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีจ้าตอนนี้เรามาเดินหาของกินให้อาจารย์นะ นี่อะไรเนาะต้มจืดฟัก นี่ของกินนะ อาจารย์ชอบอะไรเนาะ อ๋อไม่มีหมูยอ เออนึก อาจารย์ชอบกินหมูยออาจารย์ชอบกินหมูยอ ไม่มีหมูยอ หมูทอดอาจารย์ชอบกินเนาะ เอาหมูทอดจ้ะ หมูทอดจ้ะ เท่าไหร่จ๊ะ
50ค่ะ
50อาจารย์ชอบกินหมูทอดทุกคน ฮะ อย่างเดียวจ้ะอย่างเดียวจริงๆอาจารย์อยากกินหมูทอดเอ้ยไม่ใช่หมูทอดเขาเรียกอะไรนะ หมูยอ นี่ เป็นแบงค์พันได้ไหมจ๊ะอ้าวแบงค์พันหายโดนเมียรักเฉย อ้าว ต้องแอบเอาเงินแอบออกมา นี่ นี่จะพี่
50 บาทหนูขอแบงค์ย่าได้ไหม พี่สแกนให้หนูก็ได้
เอาสแกนก็ได้เอาสแกนก็ได้
แล้วอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ว่าจริงๆแล้วว่าจะขอแลกเงินนั่นแหละจะไปให้ทิปคนเข็นรถ
ไอเดียวไหม
แป๊บนึงนะจ๊ะ ทุกคนมาต้องออกหน้าจอแป๊บนึงนะ ออกหน้าจอแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอสแกนเงิน ไม่มีน้ำให้อาจารย์เลยอ่ะ อาจารย์ชอบกินไข่น้ำเท่าไหร่พี่
20 บาทครับ
20อ่ะ
ขอบคุณครับ
นี่นะพี่ สวัสดีครับพี่เปิ้ลซื้อของให้อาจารย์เต็มเลยเนี่ย เท่าไหร่จ๊ะพี่
40ค่ะ
นี่จ้ะพี่ อ๋อ
เกิน
ซื้ออาหารตอนเช้าให้อาจารย์ ส่วนมากจะหนักเป็นขนมนะ กับข้าวจะมีหมูทอด มีหมูทอดที่อาจารย์ชอบ เอาต้มไข่น้ำดีกว่าอาจารย์ชอบไข่น้ำ ขอโทษครับสวัสดีครับขอบคุณครับ เท่าไหร่จ๊ะพี่ พี่เท่าไหร่จ๊ะผม
20จ้ะ
นี่จ้ะ
ค่ะ
โอเค
ใช่
ขอโทษจ้ะ พี่ข้าวไม่ต้องเยอะเหมือนเดิมนะ ข้าวกำลังดีนั่นแหละ ดูขออาจารย์เนี่ย ดูว่า ดูพี่ไข่มียัง ไม่ใช่ผมจะเอาไข่น้ำ ดูทำให้อาจารย์ดิ
ไข่น้ำ
เอาไข่น้ำด้วยพี่ถุงหนึ่ง ตลาดไหนจะไปกินเขาเรียกอะไรเนี่ยพี่
ตลาดสุทธิสาร
ตลาดสุทธิสารจ้ะ
ไม่ไกลกับซอยซี
สวัสดีจ้ะ ไม่ไกลกับซอยชิด ของผม ขอราดพริกน้ำปลานะ ดูพริกน้ำปลาเขา นี่ของอาจารย์ ถ้วยเบลเลอร์อะ โอเค ของใครอ่ะ ของผมเหรออีกนิดนึงดีกว่าพี่ นั่นแหละพอแล้วพอแล้วพี่เนี่ยประมาณนี้เลย2 กล่องของอาจารย์ด้วยของผมด้วย นี่จ้ะ
จานน้ำ
โหดูของอาจารย์นี่ ของอาจารย์โอ้ my god 50 บาท จะว่าตาย โอ้ดวงพี่ โอ้ my god ของผมมันหนังยางมันหนังยางก็ได้นะพี่เนาะ แล้วก็เอาไข่น้ำ ไข่น้ำไม่ มันไม่ต้องใส่น้ำตาลอยู่แล้วนะพี่เนาะ
ใส่กระเทียมได้นะอาจารย์
ไข่เจียว
ไข่เจียวใส่กระเทียมเจียวได้
กระเทียมเจียวได้หมดเลยพี่ได้หมดเลยทุกอย่างแค่ไม่ใส่น้ำตาลอย่างเดียว ของผมใส่น้ำตาลนิดนึงใช่ไหมพี่ไอ้นั่นน่ะโอเคเท่าไหร่พี่
150
150โอ้ถูกมาก เดี๋ยวนะแต่ว่าคอยังเจ็บอยู่ก็เลยเอาต้มจืดๆไป ต้มจืดไข่น้ำ
จานใส่หมูไหมหรือว่าไม่เอาเนื้อสัตว์
ไม่เอาดีกว่าพี่ไข่น้ำอย่างเดียวพอเพราะมีไก่ไปแล้ว สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับคุณโมนา วันนี้มีเมนูใหม่ให้อาจารย์นะครับ ก็คือ ไข่ เจียอะไรวะ น้ำอะไรวะ ไข่น้ำ
น้อย น้อย ไม่ใช่ ไม่ใช่
โคตรถูกอะอย่างละ50 บาท ถูกมาก วันนี้ สวัสดีครับคุณเอมอน วันนี้อาจารย์อาจจะได้ออกจากโรงพยาบาลถ้าคืนนี้ไม่เป็นอะไร ถ้าไปถึงแล้วอาจารย์บอกโอ๊ยหลับสบายเลยไม่มีตื่นไม่มีวันเวียนหัวไม่มีปวดหัวกลับบ้านแน่นอนวันนี้ แต่ถ้า ไปถึงอาจารย์บอกเมื่อคืน ไม่สบายปวดหัวมากเวียนหัวมาก อาเจียนหลายรอบอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ได้กลับ ต้องดูนะ ต้องดู มาแต่เช้าสิจ้านี้สายแล้วนะพี่ต้องไปนั่งกินข้าวที่โรงพยาบาลอีกก่อนที่จะขึ้นไปหาอาจารย์เพราะนัดอาจารย์ไว้8 โมง สวัสดีจ้าทุกคนทุกคนสวัสดีจ้าทุกคนทักทายฉันหน่อยได้ไหมไม่มีคนทักทายฉันเลยเหมือนไม่รู้จักฉันเลย ไม่มีคน say hi ฉันเลย Hi อ้ายหมี Hi บังหมี Hi พี่หมีอะไรเงี้ยไม่มีเลยอ่ะ เออ good good จ้า วันนี้ขนมหวานอะไร วันนี้ขนมหวานเป็น สวัสดีครับวันนี้ขนมหวานจะเป็นข้าวเหนียวถั่วดำ ขนมใส่ไส้ ข้าวเหนียวดำสังขยา ได้รักผ่อนนานแล้วพี่หมีอ๋อขอบคุณมากครับ จ้า วันนี้จะมีหลายอย่างนะหลายหลาก จะมีข้าวเหนียวถั่วดำขนมใส่ไส้ข้าวเหนียวเปียกปูน ข้าวเหนียวดำสังขยาโอ้มีแต่ของโปรดอาจารย์นั่นเลย โอ้ไข่น้ำอาจารย์มาแล้ว ไข่น้ำอาจารย์50 บาทโอ้ my god แยกกันนะพี่ขออาจารย์ก็ ขออาจารย์ก็ใส่ถุงต่างหากครับ โอ้ไข่น้ำ โอ้ ร้านอยู่แถวไหนเหรอตลาดสุทธิสารจ้ะ ตลาดเก่าหรือใหม่
ตลาดก็มีตลาดเดียว
ตลาดสุทธิสารจ้ะ
งานธนาคาร
เข้ามาจาก เป็นร้านอาหารตามสั่งอ่ะร้านแม่นงร้านแม่นง ของครับ เรียบร้อยนะครับ ชื่อร้านแม่นงจ้ะชื่อร้านแม่นง อาจารย์บอกว่าไม่เคยกินกะเพราอันนี้ไม่ได้ชมนะอันนี้อาจารย์พูดเองพูดจริงๆอาจารย์บอกว่าไม่เคยกินกะเพราที่ไหนอร่อยอร่อยประมาณขนาดนี้
ขอบคุณอาจารย์
ครับครับผมครับพี่ อยู่ห้วยขวางใกล้กันไหมใกล้สิจ๊ะ ใกล้มากเลยนั่งขับรถมา 2-3 โลเองก่อนถึงแยกสุทธิสารนะจ๊ะ มาแล้วนะพี่ครับครับ อาจารย์บอกว่าไม่เคยกินกะเพราไก่ที่ไหนอร่อยเท่าร้านนี้เลยอ่ะเขาผัดได้อร่อย มันเป็นร้านบ้านๆอ่ะ ดีกว่ากะเพรา280มาสิไอ้โมนา มากินข้าววันหลังพี่เลี้ยง มาคุยกันมากินข้าวกันคุณโมนา สวัสดีครับสวัสดีครับมาเลยอยู่ใกล้บ้านพี่เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองพี่เป็นเจ้ามือเองโอเค ทักมาเลยทักมาเลยวันไหนมาว่างๆมากินข้าวกันวันไหนที่พี่หยุดนะไม่ได้ไปงานกับอาจารย์มาเลย มากินข้าวกันเดี๋ยวพี่เลี้ยง สวัสดีครับสวัสดีครับ ต้องรีบบึ่งไปนะเนี่ย ต้องรีบบึ่งไปนะเนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ยโอ้7 โมงแล้ว ดูซิจากบ้านจะไปถึง ที่นู่นกี่โมงโรงพยาบาล แล้วเจอกันนะ จับเวลานะ 6:53